สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าทางกรมบัญชีกลางมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงรายละเอียดการใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งสำหรับข่าวสารนี้เราก็นำมาจากกรมบัญชีกลาง โดยนางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าตามที่รัฐบาลได้ดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า โดยในวันที่หนึ่งของทุกเดือน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะสามารถใช้สิทธิ์เป็นวงเงินสิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยวงเงินดังกล่าวจะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาได้และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะสามารถใช้วงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในการซื้อสินค้าจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน และวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน กับร้านค้าหรือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการที่รับชำระเงินผ่านเครื่อง อี ดี ซี หรือแอปพลิเคชันถุงเงินปัจจุบันมีร้านค้าและผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการรับชำระเงินค่าสินค้าจากผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินกว่า หนึ่งแสน ล้านค้า ดังนั้นเพื่อให้การรับชำระค่าสินค้าและบริการผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากแอปพลิเคชันถุงเงินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและโปร่งใส จึงได้กำหนดวิธีการรับชำระค่าสินค้าและบริการด้วยวิธีการสแกนใบหน้าควบคู่กับการใส่รหัสคู่บัตร นั่นก็คือพินโค้ดหกหลักนะคะ โดยตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้า หรือผู้ประกอบการที่รับชำระค่าสินค้าผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน จะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกดรหัสคู่บัตรก็คือพินหกหลักนะคะและให้ร้านค้าหรือผู้ประกอบการสแกนใบหน้าทุกครั้ง ยกเว้นกลุ่มผู้มอบอำนาจให้ดำเนินการแทน เช่น ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้สูงอายุที่เดินทางไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองไม่ได้นะคะ และกลุ่มผู้ที่สแกนใบหน้าไม่ผ่านตั้งแต่ขั้นตอนยืนยันตัวตน สำหรับกรณีที่รหัสคู่บัตรหรือว่าพินหกหลักถูกล็อก ก็ให้ดำเนินการดังนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งหากผู้ใช้สิทธิ์ยังจำรหัสเดิมได้สามารถติดต่อขอปลดล็อกได้ด้วยตัวเองผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ต้องการเปลี่ยนรหัสคู่บัตร สามารถดำเนินการด้วยตัวเองผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยได้เลย ต้องเป็นเครื่อง เอ ที เอ็ม สีเทาๆที่มีปุ่ม ทำรายการด้วยบัตรประชาชนนะคะ สาม กรณีที่จำรหัสคู่บัตรหรือว่าพินหกหลักไม่ได้ ให้ติดต่อที่สาขาของบมจ.ธนาคารกรุงไทย เพื่อทำการยืนยันตัวตนใหม่และกำหนดรหัสคู่บัตรหรือว่าพินหกหลักนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากมีข้อสงสัยที่เราไม่สามารถจำเกี่ยวกับรหัสหกหลักได้ก็สามารถติดต่อได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลางเบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาทำการนั่นเองค่ะ นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมหรือว่าเมื่อวานนี้นะคะ ผู้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินจะต้องมีการแสดงบัตรประชาชน สแกนใบหน้าแล้วก็มีการแจ้งรหัสพินหกหลักนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเรามีไม่ครบ สาม ข้อนี้เราจะไม่สามารถที่จะรูดซื้อสินค้าไม่สามารถขึ้นรถนะคะ ไม่สามารถจ่ายค่ารถค่าเดินทาง หรือจะเป็นในเรื่องของแก๊สหุงต้มได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ซื้อสินค้าผ่านร้านที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ ก็คือร้านที่เขานำเอาโทรศัพท์มาสแกนบัตรประชาชนของเรา ตรงนี้จะต้องมีการสแกนใบหน้าเพิ่มขึ้นมาจากขั้นตอนเดิมที่ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนกับรหัสพินหกหลักนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราจะหลีกเลี่ยงการที่จะสแกนใบหน้า เราก็สามารถไปซื้อสินค้าที่ร้านที่เขามีเครื่องรูดบัตรหรือว่าที่เครื่องที่เขาใช้บัตรประชาชนเสียบเข้าไปแบบนั้นก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นรายละเอียดที่ทางกรมบัญชีกลางมีการแจ้งมาว่าจะขอเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือจะต้องมีการสแกนใบหน้าขึ้นมานั่นเอง ก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงบางคนเป็นกังวลใจนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่เคยยืนยันตัวตนด้วยวิธีการมอบอำนาจตรงนี้เนี่ยในระบบเขาจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องนำผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงเดินทางไปด้วย ก็สามารถรูดซื้อสินค้าได้เหมือนปกติเลยค่ะ และอีกเรื่องนึงที่จะต้องนำมาแจ้งนะคะ นั่นก็คือวันนี้วันอังคารที่ สิบสาม มีนาคมก็จะมีเงินโอนเข้าให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวันที่สองแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ได้กันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงินที่เขามีการแจกเพิ่มพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องเน้นย้ำนะคะเป็นเฉพาะผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปี และได้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยทางภาครัฐได้มีการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะ และสำหรับในปี สอง ห้าหกเจ็ด จะมีการจ่ายทั้งหมด เก้า เดือนเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ก็จะได้รับเงินทั้งหมด เก้าร้อย บาท แต่เขาจะแบ่งจ่ายเป็นสามรอบนะคะ รอบแรกก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้นั่นเองนะคะ รอบถัดไปก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายน แล้วก็รอบสุดท้ายก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนนั่นเองค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับเงินไปแล้ว สามร้อย บาท ก็จะเป็นกลุ่มที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็จะสามารถกดเงินสดได้ทันที สามร้อย บาท กับธนาคารที่เราได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้นั่นเองนะคะ และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการจ่ายให้อีก สามร้อย บาทสำหรับกลุ่มที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สอง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เจ็ด นั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ